เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอด รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับของ Toyota Vios นะ อ่านะครับ กล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ ด้านล่างครับ ด้านล่างพวงมาลัยนะครับ ที่เราขับเนาะมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับให้เราดึงนะครับให้เราใช้นิ้วนะครับ เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับ ตัว รีเลย์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับให้เราจับนะครับแน่นๆนะครับ ให้เราดึงนะครับจับแน่นๆแล้วก็ดึงนะครับ นี่ ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ แค่นี้ครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์แปดขานะครับ เวลาใส่กลับเข้าไปก็ เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนตัวใหม่นะครับก็ใส่ตรงล็อกนะครับตรงร่องเนาะ กดเข้าไปนะครับกดเข้าไป นี่ครับ จากนั้นก็ นำขวานะครับนำขวามาปิด นี่ครับ กดเข้าไปนะครับนี่ครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยการถอดรีเลย์ เปลี่ยนใหม่ครับ